สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้เจอกันในวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับคุณลูกค้าครับวันนี้นะครับผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Vios นะครับตัวนี้เป็น Vios นะครับ2549นะครับปีจดทะเบียนปี 2549 หรือว่าเป็นรถยนต์ปี 2006 นั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ 1.5 e VVTi นะครับผมตัวนี้ได้ระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับ Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับ 1 ลูกนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับภาษีถึงปีหน้าเลยนะครับ2568 ใช้งานกันยาวๆนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ 1,000,000%เลยและเป็นรถมือสองแท้ๆด้วยนะครับเป็นรถผู้หญิงด้วยนะครับสวยงามทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับผมให้ได้ถึง80 90ถึง80ถึง90%นะครับคุณลูกค้าครับโอเคมากันเลยครับผมจะขออนุญาตนำพาคุณลูกค้านะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ นี่เลยครับมาเริ่มต้นกันด้วยข้างหน้านะครับผม นะฮะข้างหน้าจะได้เป็นไฟหยักนะครับคุณลูกค้า นะครับ ตัวนี้เป็นปี 06 นะครับผม นะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับตัวเนี้ยประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับคุณลูกค้าครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 e VVTi นะครับสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันสุดยอดแห่งความคล่องตัวนะครับผมนะฮะ สีเนี่ย จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับคุณลูกค้านะครับรถไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะครับไม่มีประวัติการชนหรือว่าพลิกคว่ำมาก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและที่สำคัญคุณลูกค้ายางคุณลูกค้าจะได้เป็นยางใหม่ทั้ง4เส้นด้วยนะครับและจะได้เป็นล้อแม็กสวยๆเลยนะครับผมนะฮะสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับผม นะครับคุณลูกค้านี่เลยครับผม 185/60 ขอบ 15 นะครับผมนะครับยางแม็กสวยงามมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับสวยงามหล่อสวยลงตัวเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมนะครับ มากันเลยครับ เรื่องของสีจะไม่มีแตกนะครับคุณลูกค้าไม่แตกไม่ซีดนะครับผม ไม่แตกไม่ซีดไม่ผุนะครับผมนะฮะสีสวย 80-90% ได้อย่างสบายๆนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลังคานิดนึงนะครับคุณลูกค้า หลังคาสวยงามเลยนะครับจะมีเงาสะท้อนก้อนเมฆลงมาด้วยนะครับผม นะครับ ฟิล์มก็จะได้เป็นฟิล์มใหม่นะครับฟิล์มลูกค้าเดิมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ยังไม่นานนะครับผมคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ซื้อรถยนต์คันนี้ไปนะครับคุ้มค่ามากๆเลยนะครับและที่สำคัญน้ำมันเครื่องเจ้าของเดิมก็ทำการเปลี่ยนถ่ายออกไปแล้วนะครับผมยังไม่ครบรอบที่จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม นะฮะ มาชมกันต่อด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับสติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบเลยนะครับผม 1.5e VVTi นะครับผม Soluna Vios นะครับผม นะครับจะได้เป็นสปอยเลอร์บนด้วยนะครับผมสปอยเลอร์ข้างบนด้วยแล้วก็รับด้วยสเกิร์ตด้านล่างนะครับผมซึ่งสวยงามและลงตัวมากๆนะครับผม นี่เลยครับ ชมกันได้เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ คุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับHonda นะครับผม Honda City Type Z นะครับผมปิดการขายไปแล้วนะครับผมให้ทีมงานของผมเนี่ยขับไปส่งให้คุณลูกค้าที่อยู่นู่นเลยนะครับ จังหวัดตราดเลยนะครับผมระยะทางเกือบ 400 กิโลเมตรเลยนะครับผมนะครับ สบายสบายชิวๆนะครับผมรถยนต์คันนั้นก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 เหมือนกันนะครับผม นี่เลย โอเคนะครับ เรื่องของ Toyota Vios คันนี้นะครับ เรื่องของสีสันนะครับ ผมสรุปให้เลยนะครับ คุณลูกค้าสีสันสวยงามเลยนะครับ ผมไม่แตกไม่ผุนะครับ80ถึง90%ได้อย่างสบายๆนะครับผมเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ และผมจะบอกไว้เลยว่าคันนี้ขับดีมาก ขับมันมากนะครับ อัตราการเร่งนี่ดีมากๆเลย ตอบสนองนี่ดีมากๆเลยนะครับผมนะครับ เร่งแรงได้ดั่งใจนะครับผมนะครับ เหยียบนี่เป็นพุ่งเลยนะครับผม โอเค มาชมด้านในกันครับทีนี้ นี่เลยครับคุณลูกค้าข้างในสวยงามเลยนะครับผมนะครับ ฟิล์มคุณลูกค้าไม่ต้องไปติดใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ซื้อจากผมไปนำไปโอนเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมนะครับหาวันว่างเข้าไปโอนนะครับผมนะครับ คุณลูกค้านี่เลยนะครับ ชุดโอนผมเตรียมให้แล้วนะครับ นี่เป็นชุดโอนลอยนะครับ ผมเสร็จเรียบร้อยจากเจ้าของเดิมนะครับ ผมนะครับ นี่เลยนะครับ ผมอันนี้พรบนะครับ ยังไม่ขาดนะครับ ปีหน้านะครับ อันนี้เป็นเล่มนะครับ คุณลูกค้าเป็นเล่มอันนี้เป็นชุดโอนนะครับเจ้าของเดิมนี่เซ็นไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมนำชุดโอนชุดนี้นะครับ คุณลูกค้าเข้าไปโอนได้ที่สำนักงานขนส่งประจำจังหวัดของคุณลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับ โอเค ชมเรื่องราวภายในคันนี้กันต่อครับ ข้างในคอนโซลด้านหน้านะครับ สวยงามไม่มีแตกหักนะครับ คุณลูกค้าเครื่องเสียงสามารถใช้งานได้นะครับ ผมฟังวิทยุได้ฟังUSB ได้นะครับผม นะฮะได้เป็นเกียร์ออโต้ได้เป็นลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้าเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะไม่ทรุดไม่โทรมนะครับนะฮะคุณลูกค้าแผงประตูนี่สวยงามเลยนะครับผมนะฮะโอเค ขออนุญาตปิดนะครับ ลำดับต่อไปครับ ผมจะขออนุญาตนำพาคุณลูกค้าเข้ามาชมบรรยากาศประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ ผมนี่เลยครับคุณลูกค้า ประตูหลังสวยๆนะครับ ผมแผงประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ สวยงามเงาวับนะครับ ภายในเนี่ยผมได้มีการฟอกใหม่นะครับ ฟอกใหม่แล้วก็ลงแว็กใหม่นะครับ ตอนนี้เงาวับเลยนะครับ ผม เรื่องราวของเบาะนะครับ คุณลูกค้าเบาะไม่ทรุดไม่โทรมเลยนะครับ คุณลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามมากๆเลย นั่งแบบว่านิ่มๆเลยนะคุณลูกค้านะแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับ แล้วรถขับดีด้วยนะครับคุณลูกค้าขับดีมากๆเลยนะครับ ผม นะฮะนี่เลยครับ ชมข้างหน้ากันต่ออีกสักหนึ่งรอบนะครับ โอเคนะครับ ภายในถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ คุณลูกค้า ชมเพดานกันบ้างครับ สะอาดสะอ้านนะครับ คุณลูกค้านี่เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปครับ เราไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับผม นี่เลยครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับกับรถยนต์คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับเรื่องราคาผมจะแจ้งไว้ตอนท้ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยากให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับบรรยากาศ ทั้งคันรอบคันกันก่อนนะครับผมนะฮะส่วนขณะที่มีการขายออกไปแล้ว หรือว่าจัดจำหน่ายออกไปแล้วนะครับผมจะมีการ วงเล็บหน้าชื่อเรื่องว่าขายแล้วนะครับคุณลูกค้าอย่างชัดเจนเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออนุญาตชี้แจงให้คุณลูกค้าได้รับทราบตรงกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับแผงประตูหลังฝั่งขวาครับ นี่เลยครับสวยงามนะครับ ชมกันทีละช็อตเลยนะครับรถเนี่ยผมรับรองได้เลยนะครับคุณลูกค้า ไม่เคยมีชนหนักมาแน่นอนไม่เคยพลิกคว่ำมาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมถ้าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วสามารถตรวจสอบคุณลูกค้าตรวจสอบได้ว่าคันนี้เคยพลิกคว่ำมาเคยชนหนักมานะครับเคยจมน้ำมาเคยติดแก๊สมานะครับผมรับซื้อคืนเลยถ้าคุณลูกค้าไม่ปรารถนาที่จะรับดูแลต่อนะครับ ซื้อคืนในราคาเต็มด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยชนนะครับคุณลูกค้าไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผมรถบ้านสภาพเดิมๆนะครับผมเป็นรถผู้หญิงใช้งานด้วยนะครับ นะฮะรถมือสองรถบ้านแท้ๆด้วยนะครับผมโอเคครับเข้าไปชมบรรยากาศประตูฝั่งคนขับกันต่อครับ นี่เลยครับผมประตูฝั่งคนขับนะครับ สวยงามเลยนะครับคุณลูกค้าภายในไม่ช้ำเลยนะครับไม่ช้ำเลยนะครับสวยงามนะครับคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่คุณลูกค้าต้องจ่ายให้กับผมอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดหัวเปิดท้ายให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ โอเค ไปทีละขั้นตอนนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับคุณลูกค้าการซื้อรถมือสองเนี่ย เราดูที่ราคาเป็นหลักไม่ได้นะครับคุณลูกค้านะบางคนแบบว่าเฮ้ยรถรุ่นนี้ปีนี้นะครับผมรุ่นนี้ปีนี้เขาขายกันเท่านี้นะครับทำไมขายแพงจังนะครับผมยกตัวอย่างให้เลยนะครับคุณลูกค้าต้องเอาสภาพอะเอาสภาพของรถคันนั้นๆเอามาวัดกันนะครับคุณลูกค้านำราคามาวัดกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยราคามันไม่นิ่งนะครับคุณลูกค้านะครับอย่าง Vios ที่ผมขายเนี่ย เชื่อไหมคุณลูกค้า 30,000 กว่าบาทก็มีนะครับผมเจอมาแล้วนะครับผมแต่ว่าโอ้โหคำว่า 30,000 กว่าคุณลูกค้าต้องไปซ่อมตรงไหนบ้างต้องปวดหัวขนาดไหนนะครับผมอันนี้ก็ต้องโอ้โหศึกษาให้ดีก่อนซื้อนะครับคุณลูกค้าแต่รถของผมเนี่ยผมย้ำเลยว่ารถพร้อมใช้งานนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สามารถที่จะเดินทางไกลข้ามจังหวัดได้นะครับขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเค ลำดับต่อไปนะครับ ผมจะ เปิดด้านท้ายแล้วนะครับผม ชมกันครับ ฝาท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักนะครับตราประทับโตโยต้ายังอยู่นะครับคุณลูกค้าชัดเจนเลยนะครับผม นะฮะโอเคนะครับต่อไปนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบคันนะครับผมนะครับยางอะไหล่นี่ก็สภาพดีๆดอกเต็มๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ แล้วยิ่ง ยิ่งยางทั้ง4เส้นเนี่ยหน้าหลังซ้ายขวาในสภาพดีจัดเลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับเอาไปใช้งานกันอย่างเดียวเลยนะครับย้ำว่าเอาไปใช้งานกันอย่างเดียวนะครับแล้วรถขับดีย้ำว่ารถขับดีมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า นะครับโอเค มาลำดับต่อไปนะครับ ผมจะพาคุณลูกค้านะครับมารับชมบรรยากาศชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องนะครับ มากันเลยครับ ฟืบขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่ครับ อึ๊บโอเคครับผม นี่เลยครับผมฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับตราประทับจากโรงงานยังอยู่นะครับโตโยต้ายังอยู่ครบนะครับผม คุณลูกค้าสามารถดูได้เลยนะครับผม นะครับโอเคเบ้าโช้คฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งขวานะครับเบ้าโช้คฝั่งขวานะครับแผ่นเพจนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับลูกค้าแผ่นเพจนี่ครับถ้ารถเคยชนมานี่ยังไงก็ไม่อยู่นะครับผมแผ่นมอกยังอยู่ครบนะครับผมนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับ คานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผมนะครับเครื่องเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะคุณลูกค้า 1.5e VVTi สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับคุณลูกค้านะฮะ นะครับโอเคแบตเตอรี่นะครับเป็น 3K แบตเตอรี่อย่างดีด้วยนะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระปุก ABS นะครับตัวนี้ระบบห้ามเบรกห้ามล้อเนี่ยหรือว่า เป็นระบบเบรก ABS นะครับคุณลูกค้าดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับผมนะฮะโอเคลำดับต่อไปนะครับ ผมจะไปสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ไปกันเลยครับคุณลูกค้า ครับพวงกุญแจหวานแหววเลยนะครับ <laughs> พวงกุญแจหวานแหววนะครับเพราะว่าเป็นรถผู้หญิงนะครับผมมีกุญแจให้2ดอกนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับคุณลูกค้า ขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียวนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวนิดนึงนะครับ วันนี้ก็คง ไม่รอดจากเรื่องราวของฟ้าฝนนะครับโอเค โอ้ยหายใจไม่ค่อยออก <laughs> โอเครับแอร์เย็นๆก่อนนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าแอร์นี่คือเย็นฉ่ำเลยนะครับเดี๋ยวเครื่องเสียงผมเปิดให้คุณลูกค้าได้ฟังนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับเพราะว่าผมเองก็เปิดฟังอยู่นะครับเล่นแผ่นซีดีก็ได้นะครับผมนะครับหรือว่าวิทยุก็ได้นะครับ สัญญาณวิทยุมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคลื่นให้ดู นะครับ ฟึบ โอเคอันนี้ใช้ได้นะคุณลูกค้านะครับผมถ้าคุณลูกค้ามีแฟลชไดรฟ์นะครับคุณลูกค้าสามารถนำมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแผ่นซีดีนะครับคุณลูกค้าก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะครับใช้งานได้นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของเลขไมล์ลูกค้าเลขไมล์เป็น เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณลูกค้าเรียกร้องเข้ามาบอกว่าอยากให้ผมแจ้งเลขไมล์ด้วยแต่ว่า บางคลิปเนี่ยผมลืมนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ชมเลขไมล์กันคันนี้ครับลูกค้า 252,634 กิโลเมตรณปัจจุบันนี้นะครับผมคุณลูกค้าไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ กับรถยนต์ปี 06 นะครับข้างในคุณลูกค้าสามารถชมได้อีกรอบนะครับ สวยงามเลยนะครับคุณลูกค้า ภายในไม่ช้ำนะครับภายในไม่ช้ำแอร์เย็นฉ่ำรถขับดีนะครับผมนะครับได้ระบบรักษาความปลอดภัยนี่เลยคุณลูกค้าแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับผมนะครับพวงมาลัย power เบาสบายนะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับคุณลูกค้าโอเคลำดับต่อไปผมจะพาคุณลูกค้าไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับแล้วก็จะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยนะครับว่าจะมีไอมีควันพ่นขึ้นมาหรือเปล่านะครับไปกันเลยครับ มากันเลยครับคุณลูกค้า โอ้โหเสียงเครื่องเงียบมากๆเลยนะครับเครื่องเงียบสนิทเลยนะครับ โอเค คุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องนะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ดีมากๆเลยนะครับโอเคผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับตอนนี้เวลาเดินทางมา13นาทีกับ อีก50วินาทีแล้วนะครับผมจะสรุปเรื่องราวของรถคันนี้นะครับ Toyota Vios นะครับปี 06 นะครับผมเครื่องยนต์ 1.5e VVTi นะครับระบบเบรก ABS นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับถุงลมนิรภัย Airbag นะครับ1ลูกฝั่งคนขับนะครับผมรถบ้านแท้นะครับไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับรับรองได้เลยว่ารถบ้านแท้ 1,000,000% นะครับเป็นรถผู้หญิงใช้งานด้วยนะครับรถพร้อมใช้งานเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมืองโคราชนะครับคุณลูกค้าสนใจมาทดลองขับรถและดูรถได้เลยนะครับมาได้ทุกวันทุกเวลานะครับหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนส่งได้ทุกวันทุกเวลานะครับค่าจัดส่งขึ้นอยู่กับระยะทางขึ้นอยู่กับจังหวัดของคุณลูกค้าอยู่นะครับแน่นอนเรื่องของราคาลดหย่อนได้แน่นอนถ้าคุณลูกค้าสามารถเดินทางมารับเองได้นะครับถ้ากรณีถ้าคุณลูกค้าเดินทางมารับเองนะครับ ลูกค้านั่งโดยสารมาได้เลยนะครับแล้วก็มาขับรถยนต์คันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับรถคันนี้สามารถนำพาคุณลูกค้าไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับผมราคาลดหย่อนได้ด้วยจากราคาที่ผมตั้งไว้นะครับและราคาที่ผมตั้งไว้ให้คุณลูกค้านะครับ อยู่ที่ราคา 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทนะครับคุ้มแน่นอนนะครับคุณลูกค้ากับรถยนต์คันนี้นะครับโอเควันนี้ผมโบ้นะครับต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ